คำเตือน เสียงอาจจะดังนิดนึง ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ดับไปเด้อเพื่อน
หล่อ
ดูห่างไอ้มึงดูดิ
โลกโจงไอ้เหี้ย
มึงดูเลย
อุ้ย อุ้ยมันมา
อุ้ยไปเลย กูอยู่ในไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
กระจัดกระจายแล้ว
ตัวเพื่อนตัวเพื่อนดูดิดิ ใครมันพูดเหี้ยวะ มึงทำอะไรอะไบ
ทำไม ไม่ทำไม
มึงร้องเพลงอะไรอะไบ
เฮ้ยกูเข้าไปอยู่กับพวกมึงแล้ว
เพื่อนเรารีบไปเพราะน่ากลัวมากแบบนี้น่ากลัวที่สุด
ใช่ไม่น่ากลัว
เร็วไปเร็ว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 ไอ้หัวฟ้า เร็ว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 
โคตรดังเลย
เหรอ ลงไปในนี้ลงไปในนี้
มึงบอกกู โดดไม่ดิโดดไม่ได้
เฮ้ยมืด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  เฮ้ยตัวนี้มีบ้านดิเพื่อนอ้าว
บ้านปิดเพื่อน
ไอ้ห่าเอ้ยมันมีคนข้างในอ่ะอุ้ย ในเกียนี่มันน่ากลัวว่ะ
กูเจอใครก็ไม่รู้
มึงดูดิมีคนเอาแต่ใจอยู่ในบ้าน ปล่อยให้แม่งตายไอ้สัตว์ใช่
เออว่ะ
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวมันจะลงมาตรงนี้เลยเพื่อนกูจำได้อยู่ ไปลูก
บ้านอะไรนี่
ไปกันลูก
เฮ้ยมีไฟฟ้าด้วย
เร็วเข้า
เราจะไปเปิดอะไรไฟฟ้าก่อนหรือเปล่าไม่มีทางหรอมันต้องมีทางเดินดิเพื่อน
มีสิเพื่อน
หาดิ
ตามกูมา
ง่าย
กูเดินกับคนแปลกหน้าแล้วกัน
ตรงนี้น่าจะเป็นทางให้เราได้
มันมืดจังวะมืดจนปวดตาเลย
เฮ้ยนี่มัน
สงสัยต้องเรียกออมตัส
ในนี้เราอยู่ได้ก่อนไหม
ดูห่างไอ้มึงดูดิ
โลกโจงไอ้เหี้ย
มึงดูเลย
อุ้ย อุ้ยมันมามันมา
อุ้ยไปเลย งอ อุ้ยกูเจ็บกูดูหักกูดูหัก
เจอคนไอโซ
ปล่อยให้แม่งตาย
กูหนีมาได้เลยเพื่อน
เนี่ยมันย่องกอดไม้สัตว์
พอหันไปมองแม่งคำรามด้วย
อุ้ยกูได้ยินเสียงคนตายซ้ายมือกูด้วย มันไปทางนั้นได้ยังไงวะจ้า จ่าย
มึงหายไปไหน
โอ้โหเดินมาด้วยกันแท้ๆไอ้สัตว์ อุ้ย
ว้าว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  ไอ้เหี้ยเหนื่อย
อยู่ไหนกัน
ไม่รู้กระจัดกระจายเลย
กูอยู่ในไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
กระจัดกระจายแล้ว
ตัวเพื่อนตัวเพื่อนดูดิดิ
ว้าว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  ว้าวว้าวพอก่อนพอก่อนไอ้หนุ่ม
โอ้ยรอดตายแล้วกู
อุ้ยเหี้ย
โดน
อุ้ยโอ้โหอยู่น่ากลัวเพื่อนสันเดอ
จาดีโกโกกิเตโมกิอ่ะกูเหนื่อยไอ้เหี้ย อุ้ยมันทำอะไรอ่ะ
ไฟดับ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 
เหี้ยไฟดับ
ฆ่ากูเหอะ
กูแบบนี้เลยเหรอ
กูเหนื่อย
ยังกิสตีตายเฮ้ยนั่นใครเฮ้ยกูเจอ ไอ้
มึงฆ่ากูเถอะกูไม่มีแรงวิ่งอ่ะ
ดาร์คเวเดอร์
กูจะซ่อนมันยังไงอ่ะมันไล่กูไม่หยุดเลย
มึงต้องหนีแล้วก็หาคนมาเป็นแพ้แทน
มึงฆ่ากูเถอะไอ้เหี้ย
ตรงนี้เขาหลอดดวงไฟใครเยอะแยะไปหมดมึงดูนี่เพื่อนกูมีนี่ด้วย กูมีนี่ด้วย
นี่อะไร อุ้ย นี่ยิงจัง
ตรงนี้แหละเพื่อน
ถ้ามึง
ไอ้ดับจะตกเพื่อน
จริงเหรอ
ใช่เราจะได้ของกันเยอะแยะเลยเพื่อน
แล้วทำไมเขาไม่มาช่วยเรา
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว โอ้โหติดต้นไม้โอ้โห
กูไม่เอาตัวเหี้ยนั่น
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยไม่เอากูตกแล้วกูตก
โว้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 
วิ่งดีเย็ดเป็ด
โอ้โหมาเลยมาด้วย
อะไรมาด้วยเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ประตูนี้เปิดได้ยังเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเข้าประตูได้เข้าประตูได้
อุ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
รอด้วยรอด้วย
โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ
โว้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 
กูเก็บอะไรมาก็ไม่รู้
โดเลยโด
ฆ่ากูเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฆ่ากู
แบร์ เอ้ยอยู่ที่ยิสเกม เดี๋ยว อ้าว ไปตายแล้ว
ยัง This is
เฮ้ย
โอ้ได้
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
ว่าเราอยู่ที่นี่เราปลอดภัยไป
เฮ้ยเปิดให้กู
เฮ้ยมึงเข้ามาเองไม่เป็นเหรอ
เดี๋ยว มันจะมาด้านบนนี่แหละเพื่อน โยก ปิดไฟเปิดไฟ
ถูกต้อง
ใช่
คนกันเองไฟทำไมเนี่ย กูเปิดอันนี้เงินทำไมอ่ะเลย
เฮ้ยใครเคาะอ่ะ
เฮ้ย
ก็ดูดิใคร มึงนี่หว่าใช่ไหม มึงเคาะได้ไง
กูไม่ได้เคาะ
เคาะไม่ได้วะ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ดับไปเด้อเพื่อน
หล่อ
ก็กูจะเปิด
ปิดไฟเดี๋ยวมันไม่เห็นแล้วก็ปิดประตูได้เนี่ย
อุ้ย ปิดประตูดิเวน อ้อ ออกไปจากที่นี่
เมื่อกี้ไอ้ได้มาทำไว้อ่ะ กูตองอ่ะไอ้นัทจะออกใช่ไหมแม่งปิดประตูขังกู ไอ้นัทแม่ง มึงแม่ง
การเอาตัวรอดเป็นสิ่งไม่ตายตัวเพื่อนมันออกหมดแล้วใช่ไหม
ทำไมกูล้มเฉยๆไม่ขึ้นกูไม่ได้ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ล้ม
เฮ้ยกูดาวอ่ะเพื่อน
รู้เชื่อพวกมึงเองเพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ตามมันไปตามมันไป
กูเชื่อมึงแล้ว ตัวไหนมันดาวอยู่วะอ้าวไอ้เชมมิ่งดาวในหลุมเลยว่ะเพื่อน พร้อมฝังนี่หว่าไอ้สัส
ช่วยกูด้วย
กูรอด เออว่ามันดาวได้งง
กูจะช่วยมึงยังไงดี
เอากูไปอย่าง
มึงต้องโดน